เอาเลยครับและในตอนนี้ครับเราอยู่กันใน Speaker TV นะครับนะ
สติ๊กเกอร์ทีวีเนี่ยนะ
ผมอยู่กับการ Reaction Skibidi Toilet นะครับของคุณ Double Boom นะครับตอนที่ 79 นะครับ Part 2 นะ โอ้ยแต่พี่ทีวีคือร่อยหล่อมากนะหลังจากโดนโจมตีไปอย่างหนักนะครับแถมสะท้อนการโจมตีคืนไปด้วยนะครับ นี่คือย้อน flashback ที่พวกเรานะครับทำการยิงใส่เข้ากับพี่ทีวีนะ แต่ว่าทุกคน ไม่ฟังนะครับพี่คนนี้บอกว่าหยุดก่อนสู้ไปก็ไม่ชนะ แล้วก็มาบอกพี่สาว ผมไม่ต้องแต่เขาก็ไม่สนนะเพราะทุกคน จะทวงความเป็นทีวีคืนมา แล้วก็ไม่ทวงด้วยเพราะจะฆ่าเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้พี่แกแบบโอ้โหดูพลังแกดิ คือไปเอาทีวีมาจากไหน4อันนะตอนนี้นะครับ แต่หน้าแกแหกไปแล้วนะเรียบร้อย camera offline audio เสียงก็พัง เสียงกลับมาเสียงพังเสียงกลับมา โอ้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 พี่ทีวีมาช่วย ปิดกล้องปิดกล้องโอ้ ทำไมอ่ะ คือตีกันเองเหรอ ใช่ไหมหรืออะไร โอ้ตัวนี้โอ้โหกล้องก็ไม่สามารถดูได้แถม เละเทะนะฮะตอนนี้โอ้นี่เหมือนตีกันเองอะนะครับเหมือนทุกคนตีกันเองแบบฟรีๆเลย ยาเรียบร้อยโอ้ย ขัดขืนก็ไม่ได้โดนตีฟรีแล้วก็โดนตีแบบทีเผลออีกวิเอ้า พี่สาว โอ้โห มันเป็นความผิดของฉันเอง เอ้ยจริงเหรอโอ้โหโอ้ย โอ้โห เขาไม่ต้องการให้เราชนะครับอุ้ยไปจริงพี่สาว ไปแล้วฮะ โอ้หน้าแหกเลย โอ้ยโอ้ตอนนี้ทุกคนแตกยับนะครับ แต่มี G Squad มาช่วยอยู่ใช่ไหมอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยถอดได้อุ้ย น่าโกรธเลยเจ๊ โอ้โหแก ยิงไม่เข้านะครับ เอ้ย ทีวี ก็ยังช่วยไม่ได้นะ ไอ้นี่ก็เก่งเกินอีเนี่ยนะ ถึงเวลาเจ๊ออกโรงค่ะ เฮ้ย เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว ตบเกียนแตกไปหนึ่งที ตบหัวเหม่ง โอ้ย โอ้โหจีสควอตแบบเละเทะตุ้มเป๊ะนะตอนนี้ เฮ้ยฮีฮี ฮีฮียังไงฮีฮีแมน เอาโดนยิงหลัง ฮีฮีเอ้าโอ้ไปสละชีวิตนะครับ ไม่นะฮีฮี โอเค เราต้องหนีได้แล้วเพื่อนเราสู้ไม่ไหว แล้วเราหนีรอดไหมเนี่ย ไม่น่ารอดวะ โหบ้านเราพังยับยับนะครับ ทุกคน ไม่อยู่แล้ว แล้วที่นี่มันจะสำคัญอะไร แล้วเราเป็นใคร โอ้โห เรียบร้อยฮะ ที่นี่ แหลกเป็นผุยผงนะครับนะ เตือนภัยเตือนภัยตอนนี้ที่บ้านเราโดนพังอู้ อ๋อรูปปั้นไม่ก็คิดว่าเป็นพี่คิริโตะของจริง <laughs> ไม่เงยรูปปั้นรูปปั้นลืมโอ้โห เฮ้ยมีคนอยู่ข้างหลังเราด้วยใครอ่ะ โอ้ยังมีคนอยู่สักนิดหน่อยนะครับพี่นักสืบ ไปไปไปหนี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  โอ้ยรอดปะนี่ มันบุกมาแล้วบุกมาอีกนะครับมันมีทางลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะ ไอ้พวกนี้ไม่รู้อะไรหรือไงเนี่ยเร็วๆรีบหนี โอ้ยมันเข้ามาที่ใจกลางแกนกลางพลังแล้ว ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปเลยเข้าไปข้างในเพื่อน โอ้ยทุกคนเหลือแค่นี้เองเหรอ พี่คามิล่าใจแอน โอ้โห เรียบร้อยครับประตูแค่นั้นมันจะล็อกได้จริงเหรอเพื่อน อ๋อ โดนทีวีพาวาร์ปนะครับ พี่ใจแอนพาวาร์ปมา ตัวนี้เราเสียหายเยอะมาก เราไม่มีหนทางที่จะชนะได้เลยเพื่อน โอ้แล้วมันตามมาอีกเหรอเนี่ย โอ้พี่ทีวี หนทางเดียวที่เราจะชนะได้คือเราต้องทวงคืนพี่ทีวีกลับคืนมา Yes EP 2 นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมมากเลยนะ เดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีจะไปกับ EP 3 นะครับอุ้ย EP 2 มันนะ คือแบบย่อยยับอะ <laughs> ยับอะคือแบบแตกหมดอะนะครับ คือไม่มีใครรอดเลยนะครับ ยับจัดเลยนะครับ หน้ายังยับนะครับ โดนตบหมิ่งนะครับ พี่ไมเคิลแจ็คสันเราก็ไม่รอดนะครับนะฮีเมนนะครับ โอเค ไปดีกว่าครับ บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย